สิ่งที่ได้รับเนี่ยคือเด็กมีความสุข หลังจากเทคนิคเด็กที่มีความสุขแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อต่างๆของเด็กๆเนี่ยจะดีขึ้น เด็กจะมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็เด็กเนี่ยจะสามารถที่จะทรงตัวได้ และสิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยนะว่าธรรมรีนเนี่ย ทำให้เด็กลดพฤติกรรมก้าวร้าวลงได้เยอะมาก
ใช้เป็นการทำ time out เด็กด้วย เด็กที่มีพลังเยอะๆ ดื้อมากๆ สมาธิสั้นอย่างเงี้ยนะคะเขาให้ทำอะไรแล้วไม่ทำไปอาละวาดเราเอามาตรงนี้ก่อน มากระโดดเพื่อให้เขา ผ่อนแรงลง ให้เขามีสมาธิ เขาได้เทคเขาได้นับได้เล่น เล่นทีนี้เขาก็เหนื่อย พอเขาเหนื่อยปุ๊บเขาก็นิ่ง มันก็ทำให้เรามองว่าเมื่อเขามีสมาธิเขาก็รู้แล้วนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งคือเด็กดาวน์ซินโดรม ประโยชน์กับเด็กดาวน์ซินโดรมคือเด็กดาวน์ซินโดรมเขาจะกระโดดไม่เป็น นะคะเขาจะกระโดดไม่ได้คือบางทีเราบอกอ้าวกระโดดเขาย่อ แต่เขาไม่ขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาย่อปุ๊บครูก็จะช่วย take แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เรียนรู้ว่ามันสามารถที่ปรับพฤติกรรมเด็กที่ดื้อได้ และกระตุ้นเด็กที่ไม่มี activity ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยในกรณีดาวน์ซินโดรมเขาก็สามารถที่จะมาเล่นกับเพื่อนได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เราเห็นนะคะ เห็นที่เราใช้กับเด็กของเราจริงๆนะคะ
เด็กๆของเราเขาก็มีปัญหาในร่างกายร่างสมองเขาอยู่แต่ว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ยจะช่วยให้เขามีความสุขในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เขาได้ทำกิจกรรมกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกาย กล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ จะมีการพัฒนาต่อยอดไปในทักษะด้านต่างๆ และสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้
ประโยชน์มันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มันทำให้เด็กได้ผ่อนคลายนะ เด็กอ้วนมันก็จะเกิดการเผาผลาญพลังงานนะ แล้วก็เกี่ยวกับกระดูกเอ็นและข้อ การยืดกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ
เป็นการส่งเสริม CSR ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรตัวเอง ก็สามารถนำแทรมโพลีนตัวนี้ไปอยู่ในกลางพื้นที่ชุมชน หรือว่าเป็นสาธารณประโยชน์
ค่ะ
ให้กับคนทั่วๆไปได้เล่นด้วย
สามารถใส่แบรนด์ได้เลย
โอ้ใส่แบรนด์อ่ะบริษัทกหน่วยงานกหน่วยงานขอได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คุณคิดดูนะ mileage ที่คุณจะได้คืออะไร
ครับ
คุณตั้งไว้ตรงนั้น 365 วันคนเห็นตลอดนะคะเหมือนเป็นป้ายอย่างหนึ่งเลย
ครับ อืม
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่ามันไม่ได้แค่โฆษณา
ครับ ครับ
มันคือการให้สุขภาพกับทุกคน
อ้าว
ให้ทักษะและพัฒนาการกับเด็กๆทุกคนที่มีโอกาสได้มาเล่นตัวนี้ค่ะ
แล้วตรงนั้นแหละแบรนด์ของคุณก็จะถูกสร้างการจดจำทุกคนก็จะจำว่าแบรนด์ของคุณนั้นดีแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ส่งเสริมให้ทุกคนสุขภาพดีไปพร้อมๆกันกับแทรมโพลีนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ